สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาพูดถึงการวิเคราะห์ถดถอยหรือ Simple Regression นะครับ โดยใช้โปรแกรมสำเร็จรูป Excel ในการวิเคราะห์ข้อมูล ก่อนที่จะทำการวิเคราะห์นะครับ สมการถดถอยนะครับ หรือ Simple Regression นะครับ รูปสมการทั่วไปของสมการเส้นถดถอยจะอยู่ในรูป y เท่ากับ a บวก bx นะครับ โดยมี x นะครับเป็นตัวแปรอิสระหรือตัวแปรทำนาย y เป็นตัวแปรตามหรือตัวแปรเกณฑ์นะครับสิ่งที่เราต้องการค้นหาก็คือค่าคงที่หรือ a นะครับและ b นะครับ ซึ่งจะเป็นค่าสัมประสิทธิ์ของ x นะครับสูตรค่าสัมประสิทธิ์และค่าคงที่ในคลิปวิดีโอนี้นะครับ ใช้สูตรดังต่อไปนี้นะครับ ในการวิเคราะห์ถดถอยอย่างง่ายด้วย Excel นะครับ จะแบ่งการคำนวณออกเป็น 2 วิธีนะครับ วิธีหนึ่งก็คือการคำนวณด้วยตนเองนะครับ วิธีที่ 2 ก็คือคำนวณโดยใช้ฟังก์ชันของ Excel ที่ให้มาก็คือ Data Analysis นะครับ ซึ่งฟังก์ชันนี้จะต้องทำการติดตั้งก่อนที่จะทำการวิเคราะห์ข้อมูล ตัวอย่างข้อมูลที่จะใช้ในการวิเคราะห์ครั้งนี้นะครับ ก็คือเป็นข้อมูลน้ำหนักและส่วนสูงนะครับจำนวน 16 เคสนะครับ ลักษณะของการกระจายตัวมีดังรูปต่อไปนี้นะครับ ด้านขวามือนะครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็นการวิเคราะห์ข้อมูลนะครับโดยใช้โปรแกรม Excel คำนวณหาสมการเส้นถดถอยนะครับ หรือ Simple Regression เมื่อท่านทำการนะครับ ลงข้อมูลในโปรแกรม Excel แล้วนะครับ ท่านก็จะได้หน้าต่างนะครับ รูปร่างหน้าตาประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็พร้อมที่จะทำการคำนวณสมการเส้นถดถอยอย่างง่ายนะครับ หรือ Simple Regression โดยใช้ Excel นะครับ สิ่งแรกต้องทำก็คือการคำนวณค่า xy นะครับ มาที่ D4 นะครับ พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับ คลิกเลือก B4 นะครับ พิมพ์เครื่องหมายคูณ แล้วก็ C4 นะครับ Enter ครับ จากนั้นมาที่ E4 นะครับทำการคำนวณค่ายกกำลังสองของ x นะครับ กดเครื่องหมายเท่ากับครับ แล้วก็คลิกที่ C4 นะครับ พิมพ์เครื่องหมายยกกำลังนะครับ แล้วก็ 2 ครับ จากนั้นก็ Enter ครับ เราก็จะได้ xy กับ x กำลังสองนะครับ เลือก D4 แล้วก็ E4 นะครับ แล้วทำการคัดลอกสูตรมาจนถึงตัวอย่างสุดท้ายนะครับ เมื่อ คัดลอกสูตรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาทำการคำนวณค่าผลรวมนะครับ ค่าผลรวมของ y ก็คลิกเลือกที่ b 20ครับ แล้วใช้นะครับ Auto Sum นะครับ คลิกเลือกนะครับ สังเกตตรวจสอบดูก่อนนะครับว่า Auto Sum ถูกต้องไหมครับ Auto Sum เริ่มจากนะครับ B4 ไปจนถึง B19 นะครับ ถูกต้องนะครับ ใช้ได้นะครับ Enter ครับ จากนั้นเราสามารถคัดลอกสูตรไปได้นะครับ คัดลอกสูตรจาก B20 นะครับ ไปใช้กับตัวอื่นๆนะครับ ตัวต่อมานะครับ เราต้องการค่าเฉลี่ยนะครับ เนื่องจากว่าในการคำนวณ A นะครับ เราจะต้องใช้ค่าเฉลี่ย ดังนั้นก็จะทำการคำนวณค่าเฉลี่ยณตรงนี้นะครับ มาที่ B 21 นะครับ จากนั้นก็ไปที่นะครับสูตรนะครับ ใช้คำว่า average นะครับ average เราต้องการ average ตั้งแต่นะครับ B4 นะครับ ไปจนถึง B19 นะครับ จากนั้น enter ครับ และทำการคัดลอกสูตรนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ เราต้องการค่าเฉลี่ยของ x กับ y นะครับ จากนั้นเราก็พร้อมที่จะทำการคำนวณนะครับ ค่าคงที่และค่าสัมประสิทธิ์นะครับ สิ่งแรกเราจะคำนวณค่า b ก่อนนะครับ สูตรที่ใช้นะครับก็คือสูตรด้านบนนี้นะครับ สิ่งแรกที่เราต้องนะครับคำนวณก็คือส่วนบนนะครับก่อน แล้วก็ค่อยคำนวณส่วนล่างนะครับ h นะครับ 9 นะครับ พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับครับ และวงเล็บเปิดครับสำหรับ n ก็คือจำนวนนะครับจำนวน n ทั้งหมดมี 16 นะครับคลิกเลือกที่ a 19 จากนั้นก็วงเล็บเปิดครับผลรวมของ x y นะครับ ผลรวมของ x y นะครับ 19 คูณด้วยนะครับ ผลรวม x y ก็คือนะครับ d 20 ครับ แล้วก็วงเล็บปิดนะครับ พิมพ์เครื่องหมายลบครับ วงเล็บเปิดครับ ก็จะเป็นผลรวม x คูณกับผลรวม y นะครับ ก็คือ b 20 นะครับ คูณกับ c 20 นะครับ วงเล็บปิดครับ จากนั้น enter ครับ ส่วนข้างล่างนะครับก็จะเป็นนะครับ วงเล็บเปิดเท่ากับครับ วงเล็บเปิด n ก็คือ 16 ครับ คูณด้วยนะครับ ผลรวม x กำลังสองนะครับ ก็คือ e 20นะครับ จากนั้นก็วงเล็บปิดครับ ลบ แล้วก็วงเล็บเปิดนะครับ ผลรวมของ x กำลังสองนะครับ ผลรวมของ x ก็คือ c 20ครับ จากนั้นก็ยกกำลังสองครับ แล้วก็วงเล็บปิดครับ Enter ครับ เราจะได้ตัวบนกับตัวล่างแล้วนะครับ ก็ทำการคำนวณนะครับ พิมพ์เครื่องหมายเท่ากับนะครับ คลิกเลือก h 9นะครับ หารด้วย h 10นะครับ Enter ครับ นี่คือนะครับค่าสัมประสิทธิ์นะครับ เราจะขยายทศนิยมขึ้นนะครับ ต่อมานะครับมาคำนวณค่า a นะครับ ค่า a ก็จะใช้นะครับ ค่าเฉลี่ยของ y นะครับ ก็เท่ากับครับ y นะครับ ลบด้วยนะครับวงเล็บเปิด b ก็คือนะครับ h 12นะครับ คูณด้วยนะครับ ค่าเฉลี่ยของ x นะครับก็คือ c 21นะครับ แล้วก็วงเล็บปิดครับ จากนั้น enter ครับ เราได้ค่านะครับ ของ a กับ b แล้วนะครับ ค่าดังนั้นสมการนะครับของเส้นถดถอยที่คำนวณได้นะครับ ก็จะเป็น y นะครับ เท่ากับนะครับ ลบนะครับ 301.339 นะครับ บวกด้วยนะครับ 2.226 x ครับ enter นะครับ ดังนั้นสมการของ เส้นถดถอยที่ได้ก็คือนะครับ y เท่ากับลบ 301.339 บวกด้วย 2.226x ต่อไปเป็นการคำนวณนะครับ หาค่าสัมประสิทธิ์ถดถอยนะครับ โดยใช้ฟังก์ชันของ Excel นะครับ สำหรับการคำนวณนะครับ สมการเส้นถดถอย อย่างง่ายนะครับ โดยใช้ฟังก์ชัน Data Analysis ของ Excel นะครับ ก่อนอื่นจะต้องทำการติดตั้งฟังก์ชันนี้ก่อนนะครับ เพราะว่าโดยปกติแล้วนะครับ โปรแกรม Excel จะไม่ได้ทำการติดตั้งฟังก์ชันนี้มาก่อนนะครับ วิธีการติดตั้งกับไม่ยากครับ มาที่แถบเมนูด้านบนนะครับ เลื่อนมาแถบเมนูด้านบนจากนั้นคลิก ขวานะครับ จะพบนะ Customize นะครับ Toolbar นะครับ หน้าต่าง Excel Option จะปรากฏขึ้นนะครับ เราเลือก Add In นะครับ เมื่อคลิกเลือกแล้วหน้าต่างจะเปลี่ยนไปนะครับ จะพบว่านะครับโปรแกรมที่นะครับมีให้ใช้อยู่ตอนนี้นะครับ เป็นโปรแกรมสำหรับเปิดไฟล์ PDF นะครับ ทีนี้นะครับท่านที่ต้องการใช้นะครับ ฟังก์ชัน Data Analysis นะครับ จะต้องเพิ่มเข้าไปนะครับ ก็คือเลือก Analysis Tool นะครับ คลิกเลือกแล้วนะครับ จากนั้นนะครับก็ไปที่ Go ครับ จะปรากฏนะครับหน้าต่างขึ้นมานะครับ ติ๊กเลือกครับนะครับ ติ๊กเลือกที่ Analysis Toolpak นะครับ จากนั้นก็โอเคครับ ทีนี้เวลาตรวจสอบว่าพร้อมจะใช้งานหรือยังนะครับ ให้มาที่ เมนู Data นะครับ คลิกเลือกนะครับ จะปรากฏนะครับ Data Analysis นะครับ ถ้าเกิดท่านยังไม่ได้ทำการติดตั้งนะครับ ฟังก์ชันนี้จะไม่ปรากฏขึ้นนะครับ เมื่อฟังก์ชันนี้ปรากฏขึ้นก็พร้อมที่จะทำการวิเคราะห์ข้อมูลแล้วนะครับ Data Analysis ครับ เมื่อคลิกเลือกนะครับ Data Analysis แล้วก็เลือกนะครับว่าเราต้องการที่จะใช้ สถิติตัวใดนะครับ มีสถิติหลายตัวให้เลือกนะครับ เราต้องการ Regression นะครับ เมื่อคลิกเลือก Regression แล้วก็โอเคครับ โปรแกรมต้องการให้ใส่นะครับ ข้อมูล y นะครับ แล้วก็คลิกเลือกนะครับ ข้อมูล y ครับ เลือกตั้งแต่ข้อมูลตัวแรกจนถึงตัวสุดท้ายนะครับ จากนั้นก็คลิกเลือกตัว x ครับ ตัวแปร x นะครับ คลิกเลือก ตั้งแต่ต้นจนถึงสุดท้ายนะครับ จากนั้นนะครับ โอเคครับ นี่คือผลของ นะครับการวิเคราะห์ Simple Regression นะครับ โดยใช้ฟังก์ชัน Data Analysis ของ ที่มา ของโปรแกรม Excel นะครับ จะเห็นว่าบางครั้งนะครับตัวอักษรอาจจะแคบไปนะครับ ท่านสามารถขยับให้มันกว้างขึ้นนะครับ สามารถมองเห็นได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ นี่ก็คือนะครับ ผลที่ได้จากการใช้ฟังก์ชัน Data Analysis นะครับ การวิเคราะห์ Excel โดยใช้ฟังก์ชัน Data Analysis นะครับ นี่คือนะครับลักษณะรูปร่างหน้าตานะครับที่จะได้มานะครับ ซึ่ง มีการคำนวณค่านะครับ R square ค่า R นะครับ adjust R square standard error นะครับ ระบุค่าสังเกตทั้งหมดนะครับ 16 ตัวอย่างนะครับ มีการคำนวณ degree of freedom ของ regression และ residual นะครับ ถือว่าเป็นการคำนวณที่ค่อนข้าง ใกล้เคียงนะครับกับ ผลที่ได้จาก SPSS นะครับ แล้วก็มีการนะครับให้ค่าคงที่กับค่า สัมประสิทธิ์นะครับ บอกค่า p-value ด้วยนะครับแต่ข้อเสียนะครับก็คือไม่พบว่ามีการรายงาน standardized coefficient นะครับหรือ beta ทีนี้มาดูเปรียบเทียบกับผล อันนี้เป็นผลที่ได้จากการวิเคราะห์โปรแกรม SPSS นะครับ ที่ใช้ข้อมูลชุดเดียวกันนะครับ ซึ่ง พบว่านะครับ ผลการวิเคราะห์ก็ significant ให้ R square เท่ากันนะครับ ทีนี้มาดูสรุปกันดีกว่านะครับ เมื่อทำการเปรียบเทียบผลนะครับทั้ง 3 วิธีจะพบว่านะครับการคำนวณด้วยตนเอง การคำนวณด้วยฟังก์ชัน Data Analysis และการคำนวณจากโปรแกรม SPSS นะครับให้ค่า constant กับค่า สัมประสิทธิ์เท่ากันนะครับ แต่แตกต่างตรงที่นะครับการคำนวณด้วยตนเองนะครับจะไม่มีค่า beta ค่า f และ sig of f นะครับแต่การคำนวณด้วยฟังก์ชันของ Data Analysis นะครับจะมีค่า f และค่า sig of f ให้นะครับขณะเดียวกันนะครับ การคำนวณด้วยฟังก์ชันของ Excel นะครับยังขาดในตัวมิติเรื่องค่าเบต้านะครับหรือค่าสัมประสิทธิ์ที่เป็นมาตรฐานนะครับซึ่งจะพบและคำนวณได้จากโปรแกรม SPSS ครับ ท่านสามารถติดตามผลงานต่างๆผมได้ใน YouTube นะครับ ยินดีรับคำถามข้อเสนอแนะคำติชมนะครับโดยโพสต์ในคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ